เอาอีกทีนี้ พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งคือถูกผิดเนี่ย ปัญหาที่เราทำอยู่เนี่ยบางทีฉันทำปฏิบัติธรรมอันนี้ถูกไหมหรืออย่างนี้ถูกหรือเปล่าอย่างนี้ผิดหรือเปล่าต้องการคน ชี้ <laughs> ต้องการคนชี้เป็นชี้ตายให้ตัวเอง <laughs> ตัวเองไม่ยอมมาชี้นะแต่ต้องการไม่ให้มีใครมาชี้วัด ว่าอันนี้คือถูกอันนี้คือผิด อันนี้คือถูกอันนี้คือผิดเนี่ย เมื่อถูกแล้วฉันจะได้ทำต่อถ้าผิดแล้วฉันจะได้เลิกแก้ไขอันนี้นี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะรู้สึกว่าเราจะเอาถูกเอาผิดกับมันเวลาเราปฏิบัติธรรมอ่ะเราจะเอาถูกเอาผิดใช่ไหมเออกลัวเสียเวลากลัวเสียเวลาเมื่อทำถูกแล้วมันจะได้เวลามันจะเลยลดลงหรือเปล่าฮะ มันมีมันมีอันหนึ่งเนี่ยก็ คนคนหนึ่งก็ทำ ก็ทำผิดเนี่ย ก็ทำผิดมาเป็นพันครั้งอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าเขาทำผิดเขาเรียนรู้เขาเรียนรู้ว่าเออมันมันเป็นอย่างนี้นะอ่าก็แก้มันเป็นอย่างนี้นะเอาก็แก้แก้แก้จนกระทั่งมันประสบผลสำเร็จอ่ะ ใช่ไหมเขาไม่ได้พูดว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าอันนั้นคือผิดแต่คือการเรียนรู้เวลาเราปฏิบัติธรรมเหมือนกันอย่าไปตั้งใจว่าอันใดมันถูกอันใดมันผิด ตั้งใจเรียนรู้ไปถ้าเราไปไปเอาถูกเอาผิดเนี่ยเราจะเกลียดผิดแล้วรักถูกและไอ้ที่รักถูกนะบางทีไม่รู้มันก็ไม่ถูกแต่ฉันรักถูกอ่ะยืนยันน่ะใช่ไหมหลายๆคนมันจะเป็นอย่างเงี้ยบางที บางทีโอ้ยของฉันถูกแล้วของคนอื่นผิดก็เลยมันเลยรักถูกรักผิดแล้วก็จะเกิดการเถียงกัน ไอ้ถูกผิดนี่จะเกิดการเถียงกันมันจะมีเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีระดับเนี้ยระดับถูกผิดเนี่ยจะถูกฝึกมาตั้งแต่โรงเรียนนู่น โรงเรียนนู่นครูให้การบ้านนู่นตั้งแต่นู้นนั่นแหละ บางทีเนี่ยครูให้การบ้านเนี่ยเราทำการบ้านแล้วทำงานเมื่อเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยจะโดนตีมือตีก้นเนี่ยเกลียดครู <laughs> เกลียดเมื่อก่อนเนี่ยจะโดน บางทีนะ เขียน อาตมานี่โดนยังจำได้จำไม่ลืมเลยสมัยเด็กๆเขียนตามคำบอกผิด แล้วโดนครูตีมือเกลียดครูเกลียดเขียนตามคำบอกเลยไม่ใช่เกลียดครูอย่างเดียวเกลียดกระทั่งเขียนตามคำบอกจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เวลาจะคิด คิด คิด พูดถูกแต่เขียนไม่ถูก <laughs> บางทีนะก็ต้องหัด เดี๋ยวนี้โชคดีหน่อยโทรศัพท์มันมีพูดแล้วมันออกมาเป็นตัวอักษรให้เสร็จแต่บางครั้งมันก็มันก็ผิดนะ ดีเนี่ยมันมันจะมีเรื่องถูกเรื่องผิดเห็นไหมว่าตั้งแต่ตั้งแต่เด็กที่บริสุทธิ์ล้วนๆก็จะเริ่มมาสู่ความ อะไร ความรู้สึกว่าเป็นของเราเป็นของเขารู้สึกว่ามาชอบใจไม่ชอบใจ แล้วก็จะมารู้สึกว่ามันถูกหรือมันผิด นี่แล้วตอนนี้เราใช้ ปัญญาแค่ระดับนี้นะ สังเกตไหมทุกคนจะใช้แค่นี้ สี่ห้าอย่างนี่แหละตั้งแต่ตั้งแต่ของเราของเขา ใช่ไหมตั้งแต่ชอบใจไม่ชอบใจตั้งแต่ถูกผิดเนี่ย ยังยังไม่เคยขึ้นถึงระดับปัญญาที่จะมีอีกระดับหนึ่ง